สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะ เจอกันอีกแล้วนะคะ สีขาวชมพูคู่นี้นะคะ เป็นคู่เด็ดเลยนะคะสำหรับ hand cream ค่ะ ใครที่ใช้ hand cream อยู่นะคะ ก็อยากแนะนำผลิตภัณฑ์นะคะสองรุ่นนี้เลยค่ะ เป็นสีขาวก่อนเนาะเป็นของBello de Perfume White Velvet นะคะ ตัวนี้เป็น hand cream เนาะเป็น Daily Hair Cream นะคะ แล้วก็ตัวนี้ของอะไรอะเม็ดชู <laughs> เม็ดฮูด <laughs> อะไรสักอย่างนะคะ คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ เป็น hand cream ตัวที่ชื่นชอบมาก ๆ นะคะ เป็น Naturality Refreshing Hand Cream นะคะสองตัวนี้ได้มาจากเกาหลีเหมือนเดิมนะทุกคน ว่าที่ไทยไม่รู้นะ แต่ว่าที่เกาหลีมีแน่ ๆ นะคะ เดี๋ยวมาลอง test เนื้อให้ดูกันก่อนเริ่มที่สีขาว ตัวนี้นะคะนี่เป็น Original Excellence สำหรับ Dermatest นะคะ เดี๋ยว test อันนี้คือใช้ไปแล้วนะทุกคน แต่ว่าตัวที่เอามาให้ดูเนี่ยยังไม่ได้แกะ แต่ว่ามีตัวที่แกะแล้วนะคะ แต่ว่าพอดีมันอยู่ในรถเนาะ ก็เลยขี้เกียจไปหยิบมาทุกคน ก็เลยเอานี้ไปก่อน อ่ะ เดี๋ยวลอง test สีขาวให้ดูเนื้อ ทุกคนเนื้อเขาจะแน่นมาก นี่ดู ดูนะ เนี่ย ดูดิ เนื้อคือแบบ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอปิดก่อน เนื้อเขาแน่นมากสำหรับสีขาวนะคะ แล้วลองทีละอันให้ดูก่อน โอเค นี่ เห็นไหมทุกคน เนื้อมันแน่นแบบ แน่นมากอะซูม อ่ะ เนี่ย ดูดิ เนี่ย เดี๋ยวเราจะลองทาให้ดูนะทุกคน ด้วยมือข้างนี้ เนี่ย ดูเนื้อดิ เนื้อหนักมากนะทุกคน เอาจริง คือชุ่มชื้นมากอะเนี่ย อ่ะทาไว้บนหลังมือนะทุกคน ไม่มีกลิ่นเนาะ มันมีกลิ่นนะ แต่กลิ่นมันเบามากทุกคน เนี่ย ชุ่มชื้นมาก คือชอบมาก ใครที่มือแห้งนะคะ เอารุ่นนี้ไปเลยสีขาวนะรุ่นเนี้ย เห็นนะ อันนี้ซึมแล้วนะ เนื้อมันแน่นมันหนักจริงนะ แต่ว่ามันก็ซึมอะทุกคน ซึมไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาลองสีชมพูมั่ง สีชมพูเดี๋ยวทามือขวานะคะยังไม่ได้แกะเหมือนกัน แต่จริงๆแล้วก็คืออีกอันนึงคือแกะไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวดูนะว่ามันหนาไหม ตัวนี้เนื้อไม่หนัก เนื้อไม่หนักเท่าสีขาว สีขาวคือเนื้อหนักมากทุกคน นี่อันนี้เนื้อจะเป็นแบบ creamy กว่านะคะ นี่ creamy กว่ากันเยอะเลย นี่ เดี๋ยวดมก่อน อันนี้หอม creamy กว่าเห็นไหมเห็นความเงาไหม creamy กว่าข้างนี้คือแห้งแล้วนะ เออ นะ ชอบทั้งสองตัวเลยทุกคน อยากให้ทุกคนไปลองค่ะ ใครที่มือแห้งมากๆก็สีขาวนะคะ มือแห้งปานกลางก็สีชมพูเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดความชุ่มชื้นที่ถ้าชอบแบบเยอะๆก็แนะนำสีขาวค่ะ ไปลองเล่นกันดูละกันเนาะ โอเค วันนี้ก็สั้นๆประมาณนี้นะคะ กับ hand cream ที่ดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ บ๊ายบายค่ะ